สารตัวนี้มันเจ๋งนะ เพราะ EGCG นะมันไประงับยับยั้งเอนไซม์ของเชื้อ SARS-CoV ลองโควิดคืออะไร แปลเป็นภาษาไทยก็คือการเป็นโรคโควิด -19 แบบเรื้อรัง ผมก็เลยไปนั่งค้นคว้าวิจัยเอมูล่า 19 เนี่ยมันเจ๋งมากเลย ตรงที่ว่า 1 ปริมาณเซซามินมันมีมากขึ้น มันมีปริมาณของรำข้าว มันมีปริมาณของงา มันมีปริมาณของสารสำคัญอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเราเลยก็คือ
ครับอาจารย์
EGCG งานวิจัยอันเนี้ยเขาใช้คำนี้เลยนะ ใช้คำว่า protective protective แปลว่าป้องกันของ EGCG ต่อโควิด -19 ด้วยผลการทดลองและด้วยผลการศึกษาทางระบาดวิทยา บอกว่า EGCG สามารถที่จะช่วยในการ preventive effect ได้ ก็เลยมีคนทำการศึกษาวิจัยทั่วโลก แล้วก็บอกว่าสารตัวนี้มันเจ๋งนะ เพราะ EGCG นะมันไประงับยับยั้ง cytokine storm มันไปลดปริมาณของER stress มันไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์ของเชื้อ SARS-CoV เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า EGCG เป็นเครื่องหมายลบหมดเลย เครื่องหมายลบคือไปยับยั้ง
ผมฟังอาจารย์พูดมาถึงตรงนี้นะครับ ในสไลด์เนี่ยผมรู้สึกว่า EGCG มันคล้ายๆมันถูกดีไซน์ออกมา แล้วมันเหมือนจะเป็นคู่หูที่ทำงานเสริมกับเซซามินได้ดีมาก เพราะเซซามินก็ทำเรื่องนี้ได้
ใช่ใช่
EGCG ก็ทำเรื่องนี้ มันเหมือนกับเป็น double action เลยนะอาจารย์ ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ใช่เพราะว่าแล้วก็มีงานวิจัยเลยบอกว่าเซซามินกับEGCG
ครับ
เนี่ยมันทำงานร่วมกันมันเสริมฤทธิ์กัน
ก่อนเป็นโควิดเราก็ต้องดูแลภูมิเป็นพิเศษใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
ก่อนเป็นนะ ก่อนเป็นนะ
ใช่ใช่ ใช่
หลังเป็นยิ่งต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ และไอ้เจ้าตัว EGCG มันตอบโจทย์เป๊ะเลยนะจากภาพนี้
EGCG ตัวหนึ่งสามารถไปออกฤทธิ์ได้ทั้ง ไม่ให้มันเข้าเซลล์ ยับยั้งเอนไซม์ protease และก็ไปยับยั้งเอนไซม์ RNA dependent RNA polymerase ของเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับยาฟาวิพิลาเวียที่ไปออกฤทธิ์
การทาน EGCG ในระยะยาวเนี่ย ในเรื่องความปลอดภัยอาจารย์ย้ำความมั่นใจพวกเรานิดหนึ่งได้ไหมครับ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆพวกเราฟังดีๆนะว่าถ้ามันเป็นพิษเนี่ยไม่มีคนญี่ปุ่นอยู่แล้วในประเทศญี่ปุ่นเขาทานมานานมาก
ครับอาจารย์ และอายุยืนด้วย
อายุยืนด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความเป็นพิษหรือไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยเพราะนั้นมั่นใจได้ครับเรื่องนี้
ต้อง เพราะอาจารย์ได้อธิบายให้เราเห็นภาพนะครับว่ามันคืออาหารก่อนข้อแรก แล้วก็มีคนวิจัยไม่ใช่แค่อาจารย์ปรัชญาท่านเดียวแต่ทั่วโลกก็วิจัยกันเยอะมากเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ใช่
EGCG
โควิดมันธรรมดาแล้วตอนนี้มันต้องลองโควิดคุณจะต้องดูแล ร่างกายคุณไม่ให้เป็นลองโควิดหายเร็วที่สุดดูแลให้ฟื้นฟูกลับมาได้เร็วที่สุดได้ดีที่สุด
ครับ